ตอนนี้กำลังลงนะคะ กำลังลงจากสวนเย็นเซนะคะ จากที่เราขึ้นมาชมบรรยากาศแล้ว ถ่ายรูปได้หลายรูปมากเลย บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้รถกำลังนำเราลงสู่ข้างล่างนะคะ ที่จอดรถอยู่ข้างล่างโอ้ยเสียวเสียวว่า เสียวเว้ย เสียวเว้ย เออบรรยากาศนะคะสวยมากเลยรอบๆรอบๆอันนี้เขาเรียกว่าเขา สวนเย็นเซแต่อยู่บนเขาอ่ะอยู่บนเขาลูกหนึ่งเลยอ่ะตั้งอยู่บนเขาเลยอ่ะแล้วบรรยากาศจะดีมากๆเลย เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าอยากจะมากางเต็นท์มาเที่ยวกินลม กินกาแฟ แล้วก็ชมบรรยากาศที่สวยๆอยู่บนเขาเนี่ย เชิญที่สวนเย็นเซเขาชะเมานะคะ อืม อุ้ย สวยสวยสวย สวยมาก ทางไปคนละทาง